มีแผนการผลิตชีวิตเปลี่ยน Farm Management ความสำคัญ การทำนาหรือการผลิตข้าวที่ยั่งยืน จะต้องมีการจัดการไร่นาที่ดี เพราะถ้ามีการจัดการที่ดีแล้ว จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเกษตรกรเป็นอย่างมาก ประโยชน์ที่จะได้รับ เช่น ดำเนินการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค และกำหนดแนวทางแก้ไขไว้ล่วงหน้า ทราบต้นทุนและประเมินผลตอบแทนที่จะได้รับ มีข้อมูลสำหรับการพัฒนาการผลิตในฤดูต่อไป การเริ่มต้นผลิตข้าวที่ยั่งยืน เกษตรกรจะต้องมีความพร้อมที่สำคัญดังนี้ มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตข้าวที่ยั่งยืน โดยเข้ารับการอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พูดคุยปรึกษาหารือกับนักวิชาการ หรือ Smart Farmer มีแผนและปฏิทินการเพาะปลูกข้าวที่ยั่งยืน ในแต่ละฤดูเพาะปลูก มีการจดบันทึกข้อมูลและกิจกรรมที่ทำจริงในการผลิตข้าวในแต่ละฤดูเพาะปลูก โครงการตลาดนำการผลิตเพื่อเกษตรกรรายย่อย หรือโครงการ MSVC มีสมุดจดบันทึกที่ชาวนาเอาไปใช้ได้เลยนะ เชื่อไหม การจดบันทึกให้ดีแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น